สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับเพจบ้านวุ้นขนมหวาน วันนี้จะมาแนะนำวิธีการอบวุ้นกรอบอย่างไรให้น่ารับประทานค่ะ แบบแรกนะคะ นั่นก็คือการใช้พลังงานแสงอาทิตย์ แต่แบบนี้มีข้อเสียก็คือว่าเราไม่สามารถควบคุมแดดได้ หรือว่าขนมของเราเนี่ยอาจจะโดนฝุ่นหรือแมลงก็ได้ แต่ว่ามือใหม่สามารถใช้วิธีนี้ก่อนก็ได้ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราจะต้องผสมสีให้เข้มก่อน เพราะว่าไปตากแดดเนี่ย เดี๋ยวแดดมันจะเลียทำให้ขนมเราเนี่ยสีซีดลงไปอีกค่ะ เรียงขนมเสร็จแล้วนะคะ ในแดดแรกเนี่ยให้เราพับผ้าขาวบางคลุมเนี่ยประมาณ สาม ชั้น ส่วนแดด สอง สาม สี่ เนี่ยก็คลุมแค่ชั้นเดียวพอค่ะ ป้องกันสีซีดนะคะ วิธีการนี้ก็จะใช้เวลานิดนึงนะคะ จะตากกรณีที่แดดแรงๆเลยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้า วันเลยค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการใช้เครื่องอบค่ะ ครูขออนุญาตนำผลงานนักเรียนนะคะ มายกตัวอย่างให้ฟัง เครื่องตัวนี้เรียกว่าเครื่องวีรสุ หรือเครื่องอบผลไม้แห้งค่ะ ให้เราปรับไปที่เบอร์สองนะคะ ใช้เวลาอบประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมง จากนั้นเราพักขนมให้เย็นค่ะ แล้วก็กลับขนมปรับไปที่เบอร์หนึ่ง อบต่ออีกประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมง แล้วพักให้เย็นนะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าเกล็ดน้ำตาลจะขึ้น น่าจะอยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม รอบค่ะ ต่อไปก็จะเป็นเครื่องอบลมร้อนหรือเครื่องอบขนมปังต่างๆ อันนี้เราจะเลือกหมวดโหมดนะคะ ที่มีโหมดพัดลมนั่นเองถึงจะใช้ได้ วิธีการปรับไปที่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ องศาค่ะ ที่สำคัญอีกอย่างนะคะ อย่าปรับให้เกิน แปดสิบ องศานะคะ ไม่งั้นวุ้นของเราเนี่ยรับรองว่าละลายแน่นอนค่ะ และที่สำคัญเลย ให้เราแง้มฝาตู้อบของเรานิดนึงเพื่อระบายความชื้นนะคะ ระยะเวลา หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง แล้วก็พักให้เย็น ทำสลับแบบนี้ไปเรื่อยๆ การอบลมร้อนนะคะ ก็มีเทคนิคอีกนิดนึงก็คือนำไปตากสองแดดก่อน แล้วค่อยมาไล่ความชื้นที่ตู้อบนะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง ตัวนี้ก็จะช่วยประหยัดค่าไฟไปได้ในตัวค่ะ สุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นวิธีการอบด้วยตู้อบภูมิปัญญาชาวบ้าน สำหรับใครที่มีอยู่แล้วนะคะ ก็ใช้ง่ายๆก็คืออบประมาณ สอง คืน แล้วก็อย่าลืมแง้มฝาตู้ขึ้นมาด้วยนะคะ สรุปนะคะ ระยะเวลาที่ครูบอกไปเนี่ย มันอาจจะไม่เป๊ะๆนะคะ เพราะว่ามันมีปัจจัย แต่ละตู้แต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับจำนวนที่ใส่ในแต่ละครั้ง การเรียงขนม ขนาดของขนม อันนี้นักเรียนต้องไปฝึกสังเกตแล้วก็ปรับใช้ให้เข้ากับเครื่องของตัวเองนะคะ สุดท้ายนะคะ ใครทำแล้วยังไม่ขึ้นเกล็ดน้ำตาลนะ ให้กลับไปย้อนดูสูตรของตัวเองนะคะ ว่าอัตราส่วนนี้เหมาะสมหรือเปล่า ใครมีปัญหาอะไรก็คอมเมนต์ลงข้างล่างนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวครูจะมาไล่ตอบคำถามให้นะคะ